สวัสดีเจ้า เดี๋ยวจะย่าข้าวซอยแห้งนะเจ้า
Ooh, what are you working on over here? Looks good. Ooh.
อยากกินข้าวซอยก่อ
ข้าวซอย
เจ้า
ชอบมากครับ
เจ้า but today is gonna be ข้าวซอยแห้ง
อื ม ข้าวซอยแห้ง
เจ้าข้าวซอยแห้ง dry ข้าวซอยนะคะ
Ooh.
Have you had it before?
บะหมี่
บ่เกย
บะเกย
บ่เกยเตีย
อืม
บ่เกยเตียครับอีกอะนี่
บะตอยเกียครับ
จีนไก่อบมาแล้ว ในหม้ออบลมร้อน หอมก็
หอมมากมากครับ
จิ้มก็อันนี้
ชิม
ชิมไหม
โอเคครับ ร้อน
ร้อนนิดหน่อย โอ้ the skin is very crispy.
Looks good. Smells good. อร่อยมาก Wow.
เหรอ
Yeah, it's so good.
เหรอ
Mm.
ขอบคุณเจ้า เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวเราจะเอานี่ใส่ข้าวซอยนะเจ้า เป็นจิ้นสะโพกกับน่อง แต่ว่าเอากระดูกออกแล้ว พิเศษไหม
พิเศษเอาพิเศษครับ
เอาพิเศษ โอ้ย
Woo! Steamed up the lens.
โอเค คดน้อยแล้วล่ะคดไปหน่อยลูกคดไปหน่อย เดี๋ยวน้องจะใจน้ำมันตีเฮาเจียวหอมตะกี้นะเจ้า ใส่ไปหมดเลย อู้ You want me to move here?
No. You're good.
ใส่หอมน้อยกับน้ำมันบุกกุ้มน้อยลำ เอ๊ รอกำเนาะ อันนี้น้องเจียวหอมไว้แล้วหอมแดง แต่มันบ่ค่อยกรอบแต่ใด หม้อมันต้องย่างให้มันกรอบๆหิวไหม
Hugh.
<laughs> หิวกี่คะแนนเจ้า
Hugh 6คะแนน
6 คะแนนเออมันก็บอกว่าหิวแต่ได้อัน วันนี้บ่ได้กินอย่างทั้งวันเลยไอ้บ่าว ไอ้สมงี้บ่ได้กินอย่างสักอย่างเลยเจ้าวันนี้ กาแฟเจ้าอีกกาแฟถ้วยหนึ่งแก้วหนึ่ง อ่ะ อันนี้ก็ใส่หอมไปนะเจ้า แล้วแต่ใครจะตำจะซอยก็ได้ แล้วก็น้องก็จะใส่ เดี๋ยวให้มันหอมสักหน่อยกันเนาะ อ่ะแล้วน้องก็ใส่น้ำพริกเจ้า น้ำพริกข้าวซอยนะเจ้าเนาะตำคนเดียวก็ได้จะซื้อมาก็ได้แล้วแต่ตำคนเดียวน่าจะเมินหน่อย ส่วนประกอบมันหลายอย่าง เดี๋ยวผัดไปก่อนเลยเจ้าหนีดหนีดหนีดหอมก็ฮันนี่
หอมมากๆคร
หอมก็เจ้าไอ้สมัยี่
บ
<laughs> People love your name, your new name สมยี่
What Song Ni?
ไอ้สมยี่
I can't even remember what that means.
There is no meaning, but it's very typical northern guy's name.
Song Ni?
สมยี่
Somni?
เจ้า
I can't even remember my northern name. <laughs> Song Ni. Song Ni.
สมยี่คนรอ
Somni Kola.
เจ้า
Pom chu Somni. Kachao. What is it?
สมยี่คนรอ
Konla.
เจ้ารอลงดอย ใส่กะทิ
Is that like in law?
แหมหน่อยฮะ
Woo! What's Konla?
คนรอ is handsome boy.
<laughs> Mm.
ระวังมันกระเด็นใช่ไหมฮะนี่ It's cooking. Careful. น้ำหน่อยน้ำหน่อยโอ้ยโอ้ยสุดยอดเลยโอ้โหพิเศษแบบพิเศษใส่ไปก่อนน่ากินก็ฮันนี่
Nakin.
โอเคลืมน้ำตาล Forget the sugar.
Oh.
ลืมใส่น้ำตาลแล้วใส่ที่หลังได้ก็อ่ะจางใส่อ่ะ
You got some sugar rocks you just dropped in? You think it's gonna...
เติมน้ำได้ตายละแม่ครัวแล้วให้มันไหนใส่จิ้นไก่แข็งกันน้องเกิกไหนลูก
ฮะ
อ่ะ
Mm.
อ่ะปิดไฟละ
Nakin, nakin, nakin.
โอเคหมอเด้อล้ำบ่ล้ำนะบ่ล้ำก็พ่อนะเด้อกินไก่นี่ใส่ทีหลังก็ได้
พอ พอไส้
เอางามไว้ก่อนเรื่องล้ำบ่ล้ำก็ว่ากันทำกำ
นั่นแบบถ้วยดิ
เดี๋ยวเด้อโอเค Alright.
ล้ำขนาด
Mmm.
<laughs> เฮียบูเฮียน้อง อ้าวอ่ะโอเค มา
โอ้ยเอาผ้าลงเหรอ
ไปกัน
สลัดเจ้า
<laughs> เสร็จแล้วเจ้าโอ้ยจะได้กินละ
Ooh.
อย่าเข้า อ่ะ
ไป
ไป
กินเลย
กินเลย
<laughs>
<laughs>
Woo, looks good. It better be good. Technique, technique. Oh, for me?
เจ้า
It's good, honey.
อร่อยใช่ไหม
อร่อยอร่อยมากๆอืม
เอาไก่ตัว
อืม
โอเค
Honestly, it's good. แป๊บเดียวครับอืม
อย่าใส่ติ๊กติ๊ก
กำลังทิ้งแล้วครับ
จะกำลังกินอยู่
The bok choy is good too.
Bok choy is ฮ่องเต้
ชิมเลย
เจ้า
อร่อยมากๆเลย
ไปมันเมินเหรอ
บะล้ำ
Really? จริงเหรอ
จริง
อ๋อชอบมาก
ล้ำตัวนะ
I feel like it tastes different than khao soi, but if you just don't try to taste what khao soi tastes like, then it's good.
อืม
You know what I mean?
เจ้า
Are my lips as orange as yours?
No.
How do you say lips?
ปาก
เมียปักสีส้มครับ
ปากเมีย
ปักเมียสีส้ม
<laughs> ปากเมียเป็นสีส้มเลย
Mm. Oh, that's so good. Mm-hmm. ข้าวซอยข้าวสวยมาก
ข้าวซอยแห้ง
แห้ง
อือฮึแห้ง is dry.
ก่อนกินก๋วยเตี๋ยวแห้ง
อืม ข้าวซอยแห้ง
กินนะ
อืม
Can you describe someone who's really boring as แห้ง
อืม
No? Because in English you can say, oh yeah, they're very dry. Like
อื ม
there's nothing exciting about them.
อืม
อืมอร่อย
2 คะแนน
2คะแนน
อืม
อืม5คะแนน
5 คะแนน
<laughs>